สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ถ้าใครกดแล้วขอให้ร่ำให้รวยตลอดไปครับสำหรับวันนี้เองครับก็อยู่กับรายการอัปเดตข่าวสารจาก ONE Championship อีกเช่นเคยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งและก็ข่าวดีครับสำหรับแฟนมวยชาวไทยครับ ที่เราอาจจะได้เข็มขัดแชมป์โลกเพิ่มอีกหนึ่งเส้นครับสำหรับโอกาสในครั้งนี้ครับ ซึ่งทางด้านบอสชาตรีศิษย์ยอดธงครับ ซึ่งก็ได้ให้บทสัมภาษณ์กับสื่อต่างๆ ในโลกออนไลน์และก็ทั่วโลกครับ โดยทางด้านบอสชาตรีศิษย์ยอดธงครับ ได้เผยว่าสนใจครับในการจัดคู่พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม กับทางด้านโจนาธานดิเบลล่าครับ ซึ่งในการจัดชกจัดเจอกันในครั้งนี้ครับ ซึ่งก็เป็นการชิงแชมป์โลกกติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นสตรอเวทครับ ซึ่งทางด้านบอสชาตรีศิษย์ยอดธงครับ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศว่าเขาสนใจมากครับ เกี่ยวกับมวยคู่นี้ พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิม กับทางด้านโจนาธานดิเบลลา เรียกได้ว่ามีความสนใจเป็นอย่างมากครับ และคู่นี้มันน่าจะน่าดูสุดๆ ถ้าเป็นไฟท์ที่โจนาธานดิเบลลาเป็นการป้องกันแชมป์ของ ONE Championship ในกติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นสตรอเวทกับทางด้านแชมป์โลกต่างกติกา ซึ่งเป็นกติกามวยไทย อย่างพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิม ซึ่งหลังจากที่จบบทสัมภาษณ์ลงไปครับ นอกจากนี้เองครับก็ยังได้มีการสอบถามไปยังโจนาธานดิเบลล่าครับ ซึ่งเป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก ONE Championship ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนี้ด้วยครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าครับเป็นคำตอบที่ได้ออกจากดิเบลล่าโดยตรงก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับสำหรับการโต้ตอบคำถามของโจนาธานแชมเปี้ยนดิเบลล่าว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ และทางด้านโจนาธานดิเบลล่าครับ เจ้าตัวก็ได้บอกนะครับว่าด้วยความยินดีครับ คงจะเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ชกกับพระจันทร์ฉาย เขาเป็นระดับตำนาน แม้ว่าผมจะเป็นแชมป์แต่ผมก็ยังอยากจะสู้กับผู้ที่เก่งที่สุดในโลกเสมอ และเขาคือหนึ่งในนักชกผู้เก่งกาจที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ถือว่านี่ครับเป็นสปิริตของแชมป์เลยครับ เนื่องจากตัวเองอยู่จุดสูงสุดณจุดนี้ครับ ก็อยากจะท้าทายกับจุดสูงสุดณอีกจุดเช่นกันครับ ซึ่งก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับคู่นี้เจ้าพระจันทร์ฉายเองครับ หลังจากที่ชนะทางด้านโจเซฟลาซิรี ซึ่งเป็นการล่าแชมป์คืน จบเพียงยกที่หนึ่งแบบสวยสดงดงามด้วยศอกซ้ายอันทรงพลังครับ เรียกได้ว่าพระจันทร์ฉายเองครับรับความแค้นมาอย่างยาวนานครับ พร้อมที่จะกระชากเข็มขัดจากโจเซฟลาซิรีคืน และตัวเองก็สามารถทำได้สำเร็จสมดังใจหวังจริงๆครับ ซึ่งทางด้านเจ้าตัวครับก็สามารถนำแชมป์กลับสู่ประเทศไทยได้อย่างสวยสดงดงามครับ ต่างภูมิใจในแชมป์โลกมวยไทย ซึ่งควรจะอยู่กับชาวไทยของเราครับ และทางด้านโจนาธานดิเบลล่าครับในการป้องกันแชมป์ครั้งล่าสุดกับทางด้านวิลเลียมครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าครบไป ห้า ยกอย่างสุดมันครับ ก็ถือว่าสู้กันได้อย่างสนุกจริงๆครับสำหรับไฟต์วันนั้นเองในการป้องกันแชมป์ครับ ก็เรียกได้ว่าครับปลายๆครับเจ้าวิลเลียมก็ทำให้แอบมีเสียวนิดหน่อยครับในเรื่องของการเจาะยางทางด้านโจนาธานแชมเปี้ยนโลกดิเบลล่าครับ ซึ่งในคู่นี้เองครับทางด้านบอสชาตรีก็ถือว่าให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ และทางด้านพระจันทร์ฉายหลังจากที่จบศึกในการกระชากแชมป์คืนจากโจเซฟลาซิรีได้นั้น ทางด้านเจ้าตัวก็บอกนะครับ ปักธงใหม่ในการล่าแชมป์คิกบ็อกซิ่งครั้งต่อไปครับ เรียกได้ว่าฟอร์มของทางด้านเจ้าพระจันทร์ฉายครับ แม้กระทั่งตอนที่เจอกับอัครามครับ ซึ่งในไฟต์นั้นเองครับเป็นการโชว์กติกาคิกบ็อกซิ่งของทางด้านพระจันทร์ฉายโชว์ได้อย่างสวยสดงดงามครับ เรียกได้ว่าปรับเข้าสไตล์กับมวยไทยได้อย่างสวยสดงดงามจริงๆครับ และทั้งนี้เองครับถ้าเกิดว่าคู่นี้เกิดขึ้นมาจริงๆครับ ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก ในการล่าเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งให้มาอยู่กับพระจันทร์ฉายและก็อยู่กับคนไทยอีกหนึ่งเส้นครับ และทั้งนี้ครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ว่าจะเกิดขึ้นจริงไหมสำหรับไฟต์ในฝันในไฟต์นี้ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ